I'm a proud Democrat, and I'll be proud to carry the banner of our party into the general election. So it's with great honor and humility I accept this nomination for President of the United States of America. But while I'll
นายโจ ไบเดน อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐประกาศรับเป็นผู้แทนพรรคเดโมแครตเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการบนเวทีการประชุมใหญ่ของพรรคที่จัดขึ้นในรูปแบบเสมือนจริงและถ่ายทอดออนไลน์จากเมืองวิลมิงตันในรัฐเดลาแวร์ไปยังสมาชิกพรรคและผู้ติดตามทางออนไลน์ทั่วสหรัฐอเมริกา การจัดการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตเดินทางมาถึงค่ำคืนสุดท้ายในคืนวันที่สี่ของการจัดงาน เพื่อประกาศผู้ที่จะเป็นตัวแทนพรรคลงชิงชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่สามพฤศจิกายนนี้ โดยมีนักการเมืองและสมาชิกพรรคสลับกันขึ้นกล่าวและโน้มน้าวให้ผู้คนให้การสนับสนุนผู้แทนของพรรค โดยเฉพาะในวันนี้กลุ่มผู้ที่เคยลงสมัครเป็นผู้แทนพรรคและขับเคี่ยวกับนายโจ ไบเดนมาก่อนหน้านี้ต่างรวมตัวจัดเวทีเสวนาพิเศษแสดงพลังรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อชูประเด็นให้นายโจ ไบเดนได้ก้าวไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ในฐานะผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครต อดีตรองประธานาธิบดีโจ ไบเดนย้ำว่าเขาพร้อมที่จะเข้ามาทำงานหนักเพื่อชาวอเมริกันทุกคนในฐานะประธานาธิบดีที่จะไม่แบ่งหรือสร้างความแตกแยก และถึงเวลาแล้วที่จะก้าวผ่านช่วงเวลาอันมืดมิดภายใต้การบริหารงานที่ผิดพลาดและไม่รับผิดชอบของ นายโดนัลด์
Good evening.
ทรัมป์ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
Our current president has failed in his most basic duty to the nation. He's failed to protect us. He's failed to protect America. And my fellow Americans, that is unforgivable.
ขณะที่พันโทหญิงลัดดา แทมมี่ ดักเวิร์ธ
Good evening.
สมาชิกวุฒิสภาเชื้อสายไทยจากรัฐอิลลินอยส์
I'm Tammy Duckworth. When I never let tyrants manipulate him like a
ได้รับ โอกาสกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมใหญ่ของพรรค
He would never divert our military to stroke his own ego.
เช่นกัน และในฐานะอดีตทหารผ่านศึกผู้สูญ
He would never turn his back on our troops
เสียขาทั้ง สองข้างในสงคราม อิรัก
or threaten them against Americans peacefully exercising their constitutional rights.
เธอยืนยันในการสนับสนุนโจ ไบเดน ที่มีความ เข้าใจ และมีความเป็นผู้นำ
Joe Biden would stand up for what's right,
ในฐานะ ผู้บังคับบัญชาสูงสุด ของกองทัพสหรัฐ
stand tall for our troops,
หรือ Commander in Chief ที่กองทัพสมควรจะได้รับอย่าง
and stand strong against our enemies.
แท้จริง
Because unlike Trump, Joe Biden has common decency. He has common sense. He can command, both from experience and from strength. Donald Trump doesn't deserve to call himself commander-in-chief for another four minutes, let alone another four years. Our troops deserve better. Our country deserves better.
ก่อนหน้านี้นายไบเดนอดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐและอดีตวุฒิสมาชิกหลายสมัยในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เคยลงสมัครชิงตำแหน่งตัวแทนพรรคเดโมแครตมาแล้วสองครั้ง เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และปี สองพันแปด แต่ก็ผิดหวังทั้งสองครั้ง และถ้าหากนายไบเดนชนะการเลือกตั้งที่จะมาถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะทำให้เขามีอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปี ในพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนมกราคม ซึ่งจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นประธานาธิบดีที่มีอายุมากที่สุด มากกว่านายโดนัลด์ ทรัมป์ที่ขึ้นรับตำแหน่งในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี
Campaign, and he got caught.
ขณะที่ในช่วงจัดการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตนั้น นายโดนัลด์ ทรัมป์
Imagine
ประธานาธิบดีสหรัฐ
if that happened to another campaign on the, but I'm gonna never let you down, and they will let you down.
ได้เดินทางไปจัดประชุมปราศรัยหาเสียงที่เมืองโอฟ อร์กรัฐเพนซิลเวเนีย ไม่ไกลจากรัฐเดลาแวร์
They will let you down. First of all, the country will be
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานของพรรคเดโมแครต โดยผู้นำสหรัฐใช้โอกาสนี้กล่าวปราศรัยและมุ่งเน้นโจมตีไปที่ความล้มเหลวในช่วง
And Obama, they didn't want to do that.
ห้าสิบปี
No, no, no. If that's a Republican doing that, what happens?
ของนายโจ ไบเดน ผู้ท้าชิงสำคัญจากพรรคเดโมแครต
So tonight, we have Slow Joe will speak at the Democrat convention, and I'm sure that he'll just knock him dead. And he'll remind us that he was born in Scranton, but you know, he left like seventy years ago, right?
ขณะที่รัฐเพนซิลเวเนียถือเป็นรัฐสำคัญหรือ Battleground State ที่ตัวแทนพรรคทั้งสองคนจะต้องแย่งชิงเสียงกันให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยผลการสำรวจล่าสุดชี้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์มีความนิยมตามหลังนายไบเดนที่รัฐนี้ สำหรับการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันนั้นจะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้า โดยประธานาธิบดีทรัมป์มีกำหนดขึ้นกล่าวสุนทรพจน์รับตำแหน่งตัวแทนพรรคที่ทำเนียบขาวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ